สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้อากาศก็ยังอึมครึมนะครับอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ ตรงโซนของอาจารย์ก็ยังไม่มีฝนตกลงมานะครับ เพียงแต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างจะมืดแล้วก็อึมครึมนิดหน่อย แต่เมื่อวานก็ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับแต่ละคน ได้ชุ่มฉ่ำนะฮะเพราะฝนตกกันบ้างหรือเปล่าครับ วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกเทปนะครับ ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะครับ ลัคนาราศีต่อไป ลัคนาราศีกันย์นะครับ คราวนี้มาว่ากันถึงลัคนาราศีกันย์นะครับ ลัคนาราศีกันย์ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพุธนะครับ เป็นดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวนะครับ โคจรอยู่ในเรือนสุภะ กัมมะสุภะนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วงนะครับ 29 เมษายนนะครับ จนถึง 1 กรกฎาคมนะครับ พุทธศักราช 2564 นะครับ แต่จะมีอยู่ ช่วงสั้นๆนะครับ ก็คือจังหวะที่ดาวพุธพักองศานะครับ ก็ตั้งแต่ 21 พฤษภาคมนะครับ จนถึง 8 มิถุนายนนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน นะครับ จนถึงยาวไปเลยจนถึง 1 กรกฎาคม ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ มีเกณฑ์ที่การงานจะประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งที่คิด สิ่งที่ตั้งใจ สิ่งที่หวังไว้นะครับ ลุยให้เต็มที่นะครับ มีโอกาสประสบความสำเร็จชัดเจนนะครับ รวมถึงนะครับ ดาวประจำตัวนะครับ ตนุสุภะก็มีเกณฑ์ที่สิ่งที่คิด สิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ณช่วงเวลานี้นะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานก็ยิ่งไป ในทางที่ดีชัดเจนนะครับ มาว่ากันเรื่องของ การเงินนะครับ การเงินของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์นะครับ โคจรอยู่ในเรือน กัมมะนะครับ กระดุมพระกัมมะ ตั้งแต่ช่วงเวลา 30 พฤษภาคมไปจนถึง 24 มิถุนายนนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่ การเงิน ไปอยู่ในเรือนการงาน ก็มีเกณฑ์ที่ถ้าในช่วงเวลานี้มีเกณฑ์ที่ต้องลงทุนบ้างอะไรบ้างเกี่ยวกับการงานถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะการงานกัมมะก็ไปสุภะ การเงินก็ไปสัมพันธ์กับเรือนการงานก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่าจุดที่ ดีนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณปลายเดือนแล้วครับ ก็ตั้งแต่ประมาณวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ ไปจนถึงนะครับ วันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ก็ การเงินก็จะโคจรไปอยู่ในเรือนของ ลาภะนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้ที่อาจารย์พูดไปนะครับก็คือเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันย์มีโอกาสที่จะ ทำงานประสบความสำเร็จทั้งมีโชคลาภเกี่ยวเรื่องการงาน ในสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรากำลังจะทำมีโอกาสสำเร็จชัดเจนนะครับ แต่อย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับแทบจะทุกคลิปเลยนะครับว่า จังหวะที่ดาวเดินมาดีนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์แต่ละคนก็จะดีไม่เท่ากันอีกนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่แตกต่างก็คือนะครับ ดาวนะครับในพื้นชะตาเดิมว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ หากต้องการรู้รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับพื้นดวงชะตาของตัวเองนะครับก็รีบแอดไลน์ Official Account นะครับมาได้ที่ @209 ALRZO นะครับหรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ หากท่านใดสะดวกสแกน QR Code ก็สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มี ทุกคำถามนะครับทางอาจารย์ก็จะมีคำตอบให้แล้วก็มีการแนะนำหรือว่าการบอกว่าเราจะต้องทำหรือต้องปฏิบัติอย่างไรในช่วงเวลานั้นนะครับเพื่อให้ ทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่หากท่านใด ยังไม่รู้ลัคนาราศีตัวเองเลยนะครับก็รีบแอด LINE Official Account มาหาอาจารย์ได้เช่นเดียวกันนะครับที่ @209 ALRZO นะครับหรือรายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน QR Code ที่มุมนี้นะครับแล้วแจ้งมาเลยว่า ต้องการทราบลัคนาราศีตัวเองนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ จำเป็นนะครับเกี่ยวกับการสอบถามลัคนาราศีตัวเองนะครับ ก็คือ ต้องแจ้งรายละเอียดอาจารย์นะครับทั้งหมดนะครับ4ข้อด้วยกันนะครับก็คือข้อที่1นะครับก็คือชื่อนามสกุลนะครับ แต่หากใครไม่สะดวกนะครับสามารถใช้ชื่อเล่นได้นะครับ เหตุผลที่ถ้าเกิดใครสามารถแจ้งชื่อนามสกุลได้นะครับหากมีการดูดวงกับอาจารย์ในครั้งต่อๆไปคุณไม่ต้องแจ้งรายละเอียด สัพเพเหระเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับให้แจ้งแค่ชื่อนามสกุลพอครับผม 2. วันเดือนปีเกิดนะครับ 3. เวลาเกิดข้อ3นี่ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับสำหรับบางท่านแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิด ใครที่ยังไม่ทราบเรื่องเวลาสามารถนะครับไปเช็คได้ที่เขตหรืออำเภอนะครับใกล้บ้านของท่านได้เลยนะครับ ไปที่ทำบัตรประชาชนหรือตรงสูติบัตรนะครับแล้วก็ไปขอเขาเช็คได้นะครับหรือถ้าใครพอที่จะหาสูติบัตรตัวเองได้ก็ไปค้นหาสูติบัตรที่บ้านได้นะครับว่ายังเก็บไว้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าได้ก็เอามาแจ้งนะครับข้อ3นี่สำคัญมากต้องมีนะครับข้อ4จังหวัดที่เกิดครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีครบทั้ง4ข้อแล้วก็รีบแอดไลน์มาได้รัวๆเลยนะครับมาสอบถามลัคนาราศีตัวเองได้ครับเผื่อที่เราจะต้องการโอเคดูดวงแบบเป็นแมสไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางไหนก็แล้วแต่หรือจะดูของใครก็แล้วแต่สามารถเอาลัคนาราศีที่ได้จากอาจารย์เนี่ยไปดูลัคนาราศีนั้นได้เลยนะครับจะได้ตรงแล้วก็ชัดเจนกับตัวเองมากที่สุดนะครับ คราวนี้มาว่าในเรื่องต่อไปนะครับเรื่องที่3ก็คือเรื่องความรักนะครับของชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวเจ้าเรือนความรักนะครับ หรือเรือนคู่ครองนะครับของชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ดาวพฤหัสบดีจรอยู่ที่เรือนอลินะครับ ปัตตนิมะอลินั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้ก็ถ้าพูดถึงเรื่องความรักก็ ค่อนข้างจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่า เราก็ต้องตั้งสติให้ดีนะครับ เพราะว่าปัตตนิมาอลินั่นหมายความว่ามันก็ต้องมีอุปสรรคมีปัญหามีอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะเป็นการพูดการจาการคุยก็ขอให้ทุกอย่างชัดเจนนะครับมีอะไรก็เปิดเผยอย่าปิดบังอย่าปกปิดเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ค่อนข้างจำเป็นแล้วก็เซนซิทีฟสำหรับบางท่านมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงเวลานี้ถ้าพูดถึงว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถนอมน้ำใจกันนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วก็พูดจากันด้วยเหตุผลนะครับอย่าที่สำคัญนะครับอย่าเอาชนะกันแค่นี้พอแล้วครับทุกอย่างก็จะราบรื่นแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ส่วนคนที่ ไม่มีคู่นะครับช่วงเวลานี้ ก็ขอให้รออีกนิดนึงนะครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมแต่ถ้าใครที่เริ่มคบกันอยู่แล้วก็คบกันไปยาวๆครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับอาจจะมีปัญหาบ้างปัญหาหน่อยก็เป็นรสชาติของชีวิตนะครับ จุดที่ดีที่สุดยังไม่ถึงนะครับ รออีกนิดนึงครับ นะครับตั้งแต่8เมษายนพุทธศักราช2565นะครับ ช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงที่ดีนะครับในเรื่องของความรักนะครับ เพราะฉะนั้นก็อดใจรออีกนิดนึงช่วงเวลานี้การงานนะครับประจำเดือนมิถุนายนกำลังไปได้สวยนะครับการเงินก็คล่องก็ขอให้ดำเนินการตรงนี้นะครับดีกว่านะครับแล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จชัดเจนนะครับ คราวนี้มาว่ากันในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับณปัจจุบันนี้นะครับก็คือ ประจำเดือนมิถุนายนนะครับ สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับถ้าดูณช่วงเวลานี้ก็ถือว่ายังไม่ได้มีเกณฑ์อะไรที่เขาเรียกว่าน่าห่วงมากนะครับเพียงแต่ว่ามีดาวที่มาทำมุม สัมพันธ์นะครับก็คือดาวอังคารนะครับซึ่ง จรมาตั้งแต่2มิถุนายนจนถึง19กรกฎาคมพุทธศักราช2564นะครับแล้วก็เล็งกับเสาเดิม คราวนี้มุมนี้เนี่ยพอเล็งกับเสาเดิมเนี่ยก็ต้องมาดูอีกว่า ดาวคู่นี้เป็นคู่อุบัติเหตุแต่ถามว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือมันเกี่ยวข้องกับอะไรในพื้นชะตาของลัคนาราศีกันย์นะครับแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับสามารถมาสอบถามแล้วก็มาเช็ครายละเอียดหรือมาตรวจดวงชะตาแบบละเอียดได้นะครับที่ LINE Official Account ของอาจารย์นะครับ @209ALRZO นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุภาพรวมนะครับ ชาวลัคนาราศีกันช่วงเวลานี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็คือยังราบรื่นดีนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้ที่อาจารย์บันทึกเทปที่บอกไปแล้วนะครับก็คือวันจันทร์ที่5เมษายนพุทธศักราช2564นะครับก็ใกล้สงกรานต์เข้ามาทุกทีแล้วนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ใครที่ มีความจำเป็นที่ต้องเดินทางกลับบ้านเกิดนะครับก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับอย่าเพิ่งคิดว่ามีวัคซีนมาแล้วแล้วก็ทุกอย่างจะราบรื่นนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังมีข่าวออกมาทุกวันนะครับเพราะว่ายังมีทั้งคนติดเชื้อเพิ่มยังมีทั้งคนที่ยังรักษาอยู่แล้วก็รักษาหายแล้วนะครับ แล้วก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตด้วยบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าเพิ่งประมาทนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับปลอดภัยจากโควิด -19 แน่นอนนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางนะครับกลับบ้านหรือใครที่มีแผนที่จะไปเที่ยวช่วงสงกรานต์นะครับก็อย่าลืมระวังตัวเองด้วยและขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับทุกๆท่านครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ